ไป บรรยายที่ไหน มีคนมายืนด่าเนาะ ที่บ้านใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ละเขามายืนด่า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 ไปถึงพระพุทธเจ้าเลยนะ อีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยรถชน รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเก๋ง นอนไปเป็น6 เดือนละมั้ง ฟันหมดปากเนี่ยนะเขาบอกทุกข์เขาไม่มีเนี่ยทุกข์เจอเลย เห็นไหม ใช่ วันนั้นก็อยู่กันเยอะนะ แล้วก็ ปล่อยเขายืนด่าไป นะ ยืนด่าแต่ว่าก็มีคนช่วยพาเขาออกจากบ้านนั้นไป แล้วก็บอกเขาไม่มีทุกข์เลยไม่เคยเจอทุกข์ นะ ก็เลยเจอซะเลย นะ ก็สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมจริงๆ พระเจ้าจึงบอกเนี่ยพวกเนี้ย กำลังทำลายตนเอง เขากำลังขุดลากตนเองทำลายตนเอง นั้นเวลาเจอใครทำอย่างเงี้ยโยม อย่าไป บริโภคร่วมอย่าไปเกี่ยวข้องร่วม ปล่อยเขาเลยตามสะดวกเขาเลย นะตามสะดวก ให้เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเรานึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อย นะ นิมนต์ตามสบาย ใช่ไหม ใช่ไหม คนที่หักรานคนไม่หักรานตอบด่าคนไม่ด่าตอบพระเจ้าก็บอกอยู่แล้ว กรรมก็จะเข้าซัดสู่ผู้นั้นเต็มที่อยู่แล้วนะ เราให้ระบบของกรรมจัดการเองใช่ไหม เราก็ นั่งดูคอยดูไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ปรารภความเพียรเร่ง ความเพียรขึ้นไปใช่ไหม ปรารภความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรมเอาสิความเพียรสู้กันใช่ไหม สู้ความเพียรกันใครจะมีความเพียรมากกว่ากัน นะ งั้นเวลาโยม มี ศัตรูหมู่มารเนี่ย โยมเร่งปรารภความเพียร นะพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ว กายคตาสติเนี่ยมารจะไม่ได้ช่องมารจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ แล้วพอโยมมีสรณะ ตายก็ดีสบายดีใช่ไหม เหมือนสาวกที่พระเจ้า ขอพระเจ้าไปปรารภความเพียรที่สุนาปรันตชนบทใช่ไหม พระเจ้าก็เตือนเนี่ย ชาวชนบทเขาดุร้ายนะเขาบริพาทนะด่าบริพาทนะ ไม่เป็นไรดีกว่าเข้ามาทุบตีเรา นะ แล้วถ้าเขาทุบตีเธอประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะ ก็ดีกว่าประหารข้าพระองค์ด้วยก้อนดิน แล้วถ้าเขาประหาร